สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้ครูตูนจะพาไปเรียนเรื่องกลุ่มดาวฤกษ์ที่ควรรู้จักนะคะ เป็นกลุ่มดาวฤกษ์ที่ดูง่ายๆนะคะ เราสามารถดูได้ในแผนที่ดาวนั่นเองนะคะ กลุ่มดาวฤกษ์กลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่มดาวจระเข้ หรือ กลุ่มดาวหมีใหญ่นะคะ หรือว่ามันเป็นกลุ่มของดาวเหนือนั่นเองนะคะ กลุ่มดาวกลุ่มนี้จะเห็นในช่วงฤดูหนาว ทางซีกโลกเหนือนะคะ เขาจะขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือและก็ตกทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ กลุ่มดาวจระเข้เนี่ย จะใช้บอกทิศเหนือนะคะ เพราะว่ามีดาวเหนือเป็นหลักนะคะ ของดาวเหนือเป็นหลัก นี่คือกลุ่มดาวกลุ่มที่หนึ่งที่ ที่นักเรียนจะต้องรู้จักนะคะ กลุ่มดาวจระเข้ รูปร่างของเขาก็มีลักษณะเหมือนจระเข้เลยนะคะ ที่นักเรียนเห็นในรูปนะคะ กลุ่มดาวกลุ่มที่สอง เรียกว่ากลุ่มดาวเต่าหรือว่าดาวนายพรานนะคะ หรือเรียกอีกอย่างนึงว่ากลุ่มดาวไถก็ได้นะคะ เพราะว่าดูลักษณะแล้วคล้ายๆกับคนไถเหมือนกันเนาะ บางคนก็จะบอกว่าเหมือนเต่า บางคนก็จะบอกว่า เออเหมือนคนไถนะคะ บางคนก็จะบอกว่าเหมือน เหมือนนายพรานเลย เหมือนนายพราน ตรงนี้เหมือนธนูของนายพรานนะคะ กลุ่มดาวเต่าเนี่ยเขาจะขึ้นทางทิศตะวันออกนะคะ แล้วก็ตกทางทิศตะวันตก ใช้ในการหาทิศเหนือเหมือนกันนะคะ ต่อไปกลุ่มดาวกลุ่มที่สามนะคะ เป็นกลุ่มดาวค้างคาวค่ะ กลุ่มดาวค้างคาวเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับกลุ่มดาวจระเข้เลย ลักษณะเขาก็จะเหมือน เหมือนกับค้างคาวกลางปีกนะคะเขาจะมีดาวเหนืออยู่ตรงกลางเลยนะคะ ใช้บอกทิศเหนือเหมือนกันถ้าเห็นกลุ่มดาวค้างคาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มดาวที่ ที่เราต้องรู้จักกันนะคะ ทีนี้มาดูอีกสไลด์หนึ่งนะ ต่อไปนี้นะคะ กลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้านะคะ กลุ่มดาวแรกนะคะ กลุ่มดาวนายพรานนะคะ เวลาเราดูอ่ะมันอาจจะ มันไม่ไม่มีเส้นให้เราโยงเนาะ เราก็อาจจะมองเห็นไม่ชัดเจนนะคะ ว่ามันคือดาวนายพรานเนาะ กลุ่มดาวหมีใหญ่นะคะ เวลาเราดูดาวบนท้องฟ้าเนี่ย เราก็จะ จะสังเกตของกลุ่มดาวเหนือนะคะ สังเกตดาวเหนือเป็นส่วนใหญ่นะคะ ส่วนในหนังสือนักเรียนนะคะ ในหนังสือนักเรียนก็จะมีการ ศึกษารูปร่างของกลุ่มดาวฤกษ์นะคะ ก็จะมีอยู่สี่ สี่กลุ่มดาวนะคะ ดาวฤกษ์ที่เราเห็นบนท้องฟ้าทำไมเราจึงเห็นดาวฤกษ์นะคะ เพราะว่า ดาวเคราะห์ส่วนใหญ่เราจะมองไม่เห็นนะคะทำไมไม่เห็นดาวเคราะห์ เพราะดาวเคราะห์มันโคจร โคจรรอบรอบดวงอาทิตย์นะคะ หรือว่ามันโคจรรอบๆดาวฤกษ์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ดาวบนท้องฟ้าเราก็จะสังเกตได้ส่วนใหญ่จะเป็นดาวฤกษ์นะคะ การเรียงตัวของดาวฤกษ์เนี่ยเขาจะ เรียงตัวค่อนข้างคงที่นะคะ จึงทำให้รูปร่างของเขาเนี่ยเหมือนเดิมเลยในทุกคืนนะคะ แล้วก็ในรอบหนึ่งปีก็จะสามารถมองเห็นกลุ่มดาวฤกษ์ในเวลาที่แตกต่างกันนะคะ ตัวอย่างกลุ่มดาวฤกษ์ในหนังสือนักเรียนนะคะ ก็จะมีกลุ่มดาวนายพราน กลุ่มดาวหมีเล็กนะคะ กลุ่มดาวหมีใหญ่ กลุ่มดาวสิงโตเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะการสังเกตกลุ่มดาวบนท้องฟ้านะคะ เมื่อเราสังเกตกลุ่มดาวได้แล้วนะคะ เราก็จะ ใช้แผนที่ดาวเป็น ใช้แผนที่ดาวเป็นด้วย สังเกตกลุ่มดาวได้ด้วยนะคะ เวลานักเรียนไป ไปท่องเที่ยวนะคะ ในสถานที่ที่ บนภูเขาบนเทือกเขาบนดอยอย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนก็สามารถดูแผนที่ดาวที่ครูตูนให้ทำนะคะ ไปด้วยนะคะ ไปหมุนดูว่านักเรียนเห็นกลุ่มดาวดังกล่าวหรือไม่นะคะ กลุ่มดาวค้างคาวกลุ่มดาวหมีเล็กกลุ่มดาวหมีใหญ่นะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้นะคะในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าที่เราจะเรียนนะคะ สำหรับวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ของครูตูนก็หมดลงแล้วนะคะ เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ